สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เมื่อนี้เข้ามาทงนาค่ะท่านผู้ชมมาทุ่งนาพาท่านผู้ชมมาทุ่งนา บรรยากาศเย็นๆอยู่ทุ่งนามาหาคุณลุงนั่นคุณป้าก็อยู่ด้วยนะคะ
ปีเดียวกันกับทักษิณ
โอ้ปีเดียวกับเจตังนะปีเดียวกัน
เวลาจะไปโชคเอาลาภต้องใส่กระเป๋าถือกระเป๋าสีเขียวแม่นบ่อ๋อ
ซื้อกระเป๋าสีเขียว
โอ้เพิ่นถือเข็ดเนาะ
คนเกิดวันพุธให้เอาผ้า
คนเกิดวันพุธ
สีเขียวไปเคี่ยนต้นตาลเพราะว่า
โอ
ครับ
้
ต้นตาลเนี่ยสิอยู่นำงัวงัวมันสิอาศัยกินหมักตาลโดน
ค่ะ
ครับ
ถ้าคนเกิดปีมะโรงมันสิอยู่งูใหญ่ แต่ว่าหากระเป๋าเขียวหาได้ก็บ่ได้
โอ้ย
นี่ส่งมาแต่กรุงเทพฯพุ่น
โอ
โอ้
เอาส่งมาตา
้
ลูกสาวส่งมาให้
คือคักแท้
ลูกสาวส่งมาให้
เอาถ้า
แต่
อยากให้
เบิ่ง
ว่าเมื่อคืน
มีพอมีโชคมีลาภ
พอให้โชค แต่ว่าใส่กระเป๋าเขียวดีอ่ะไป
ไปลุงเฮา เดี๋ยวตามลุงหลุนไปนะคะ
ไปท่านผู้ชม ตามลุงหลุนไปดู รูบึ้งดูพญาบึ้งไปดูรูบึ้งก่อนนะครับดูพญาบึ้งก่อนนะครับติดตามลุงหลุนไปนะครับ
รู พญาบึ้ง ไปค่ะท่านผู้ชม
ตอนแต่ก็สิหัวควันเนาะใส่หนอก
อากาศร้อนๆ อากาศร้อนมากแต่ว่าเราใส่เสื้อแขนยาวเพราะว่ามันร้อนนะคะเมื่อเช้านี้หนาว เมื่อเช้านี้หนาวเราก็เลยใส่เสื้อแขนยาวร้อนเราก็ยังใส่เสื้อแขนยาว
แต่ก่อนเป็นตำนานครับเนาะพี่ใหญ่เนาะหน้าบ่เปียกเนาะมีคนเต่าสามก้อนนี่เป็นว่าสมัยคนแปดศอกมาอยู่ว่ะ
เอากันนู่นสนามเฮานู่นสนาม
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปลุง
ตำนานหน้าบ่เปียกไปฟังนะพี่ใหญ่
ตะกี้เอาอยู่นี่ได้นี่
เอาเว้าให้ฟังเนี่ย
หูบึ้งมา
ตำนานอยู่แถวนี้เป็นจังไดเนี่ยเขาเจ้าคือว่าเจ้าที่แรงแท้
โอ้ย เขาเจ้าว่าแต่สมัยก่อนคือสิเฮ็ดได้แถวนี่
ค่ะ
ยามมันศีลพระศีลหยังนี่สิแกงหน่อไม้ส้มล้างฟืนล้างไฟ นี่ เขาเจ้าเขายังรุนเสียไปว่าหั่น
เป็นจังได
หมางโพนนี่กรรมฐานใหญ่เพิ่นสิ อยู่เทิงนี่บาดนี้พอดีลุงย่างกายไปเพิ่นก็ได้ลงจากโคน
ค่ะ
ย่างเมื่อคน ย่างเมื่อหาโนนยาแก้วศักดิ์สิทธิ์หายได้นี่
พ่นนี่บ่พ่นนี่บ่
ศักดิ์สิทธิ์ นี่ นี่เด้
พ่นนี่ค่ะท่านผู้ชม
หูหนึ่ง
เอาหูตะวันออกกับพี่ใหญ่ไปทาง
ให้เด้อ
เอ้า
นี่
ฮอดแล้วบ่นี่
โอ้ยตะวันออกโอ้ย
บ่ตัวนี้ยังบ่
ใส่ล่ะ
นี่นะโอ้บักง่าย
คักนี่
ใส่ลุง
หนึ่ง
นี่ยังบ่คัก
นี่
ใส่
นี่
คักนะพี่ใหญ่
เพิ่นปิดอยู่บ่
ปิดเดียว
ใส่เปิดแน่บ่เห็น
เพิ่นอยู่บ่
อยู่นั่นน่ะ
เอาเพิ่นอยู่อันนี้
นั่นนี่
ฟ้าทิศตะวันออกตัวนี้
ทิศตะวันออกพอดี
บ่ ตัวนั้นคักนี่หนทางนี่ไป
ไปเบิ่งอีก
ไปเบิ่ง อีกรูนึง
โอ้ท่านผู้ชมโชคลาภอยู่ไกลเจ้าเนาะลุงเฉพาะเจ้าถูกเลขดูเนาะ
รัง
แม่นบ่
หวยหันผาดน้อยเดียว
ถูกมาหลายงวดกะ
ถืกมาหลายงวดเดี๋ยวถืกอยู่บ่ได้เศร้าเด้อ
โอ้ยโชคลาภบอกแฟนคลับ ส่องเจ้ตังค์หน่อยเด้อให้เขาเจ้ามีโชคลาภนำแน่
แม่น
เธออยากได้กระเป๋าสีเขียวบ่
อยากได้กระเป๋าสีเขียว
ไม่มันบ่ได้ยากเด้อคันว่ามีโชคลาภน่ะเขาเจ้าก็ส่งมาให้เท่านั้นแหละ
<laughs> จังว่าติ บ่อึดแตะปุสิหามาให้กระเป๋าดำบ่อึดบ่อยาก
บ่เอาแม่นบ่
มันบ่โชคมันบ่อยู่
โอ้
จังว่าลองสีเขียวเบิ่ง
มัน ก็มีเคล็ดลับอยู่เด้เนาะ
แม่น
มันต้องถือเคล็ดพร้อมเด้เนาะ
โอ้ตรงโพดเนาะพี่อ้ายที่ว่าเพิ่นนั่นน่ะยาแก้วเพิ่นน่ะ
บ่
โอ้ยใกล้ๆนี่ตินี่
นี่ดินี่
อ๋อ ไม่ตะวันออกเด้นี่ลุง
นี่นะแน่นอนนี่
แน่นอนบ่ตัว
แน่นอน
อุ้ยเบิ่งเปิดเบิ่งทางพี่อ้ายเปิดได้อยู่บ่
แน่นอนบ่ลุง ไม่
นี่ละ
อย่าฟ้าวเปิดมื้อแลงจังเปิด
หูทางทิศตะวันออก มื้อแรกค่อยเปิดเนาะ
มื้อแลงจังเปิด
นี่แน่นอน เอาขึ้นมาให้เลยนี่เป็นโตเลยนี่
เฮ้ยทิศตะวันออกเลยเด้นี่
แม่นตัวนั้นออกว่าตัวนั้นตัวนั้นบ่ออกปานนั้นไหน
ฮะ ตัวนี้นั่นอาจจะบ่ซ้ำตัวนี้เด้
อยากเสียงแน่
เนาะ
อยาก
แต่ว่าตัวนี้ทิศตะวันออกตรงเป๊ะเลยเนาะลุง
ตรงเป๊ะเลยนี่
แม่นแม่น
โอ้ยพอดีเลยพอดีเลย ซุมหนูเหรอหาอยู่ว่าโอ้ย
จังว่ามันผิดอยู่ไกลทาง
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่มีไผรู้จัก
คนมาโห
เอาเว้าเรื่องอันเจ้าที่เจ้าทานอยู่นี่เพิ่นแห้งบ่ลุงเอาเว้าก็ดู
แม่นคนมาพ้อก็แบ่งปันโชคลาภให้เพิ่น
โอ้ยนี่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้
อ่ะ
อยู่ไสครับ
นี่เลยโพนใหญ่เฮาเห็นบ่โพนนี่
ชมภาพท่านผู้ชม
ไปย่างไปคุณบ่
ไปซั่นพาไปติล่ะลุง
สถาน
ย่างไป
ไปลุงพาไป
ตก ในกระเป๋าสีเขียว
จ้ะ
บัดนี้พัดหาเบิด ดอนมดแดงก็บ่มี
ค่ะ
สาได้ส่งทางเน็ตมา ให้ เขา
มันบ่มีโชคได้สีดำสิบ่ลุง
พี่ไอ้มันเป็นศาลบ่ มันตั้งศาลไว้บ่
นั่นดี
ลุงคันสีดำนี่บ่มีโชคมันบ่
ตะกี้ใส่แต่สีดำนะสีดำอยู่เสียงหลายอยู่
เจ้าคือฮู้ว่าสีเขียวมันมีโชค
เอาอันเขาอ่านสุก
ในตำราบ่
ในตำราสุก
ค่ะ
ต้องพอคนอยู่นั่นดีดี
โอ้ศาล
มีศาลพระภูมิดี
ศาลพระภูมิ
ตะกี้เพิ่นสิเป็นโพน
เอาบ่
ที่เจ้าหน้า
ใหญ่สูง
โอ้ไปพาลงไป
มันศักดิ์สิทธิ์ขนาด
ไหว้เพิ่นจักหน่อยแหน่
โอ้ยลืมมาถูก
เทื่อเฮามาก็อย่าให้เพิ่นตื่นเพิ่นท่วง
เดี๋ยวมื้อแลงค่อยเอาธูปมา
ก็เข้าใจอยู่ลงไปบอกเพิ่นซะก่อนเทื่อมื้อแลงเฮาเฮ็ด
ขอตัวเลขโชคลาภ
แม่น
ขอโชคลาภก็อย่าให้เพิ่นตื่นเพิ่นท่วงเนาะลุงเนาะ
หลวงพ่อ
เฮาไปมาเฮาก็บ่ได้ครอบ
อิหยังแต่ลงมาล่ำใจแล้วก็เว้ากันอยู่นี่เราบ่อยู่เราเมื่อมีแต่ลุงที่เฝ้าหน้าให้เรา
ได้ยินบ่ลุงเฮาไปเฮามาเฮาก็สิได้
ผู้ใดอยู่น่ะพี่อ้าย
ครอบเพิ่นนะ
นะเว้าหน้า
โอ้
เว้าหน้าอยู่
แล้วมื้อแลงมันก็มาอยู่เนาะ
น้ำมาแดงก็มามีแต่ลุงนี่ที่เฝ้าเถียงอยู่นี่เลี้ยงงัวอยู่นี่
โอ้บ่
รถเรือมันก็จอดเต็มอยู่
รถก็จอดอยู่นี่เลย
พระเจ้าก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะ
อยู่เนี่ย
โอ้อยู่นี่ติ
นี่ดิเพิ่นเฝ้าอยู่นี่แล้วมา
โอ้ อันนี้เฮามาเบิ่งกลางเว้นซะก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม
มาเบิ่งดอกกะ ยามขึ้นก็เลี้ยง มันขึ้น
เลี้ยงเพิ่นทุกฤดู
เลี้ยงยามขึ้นก็เลี้ยงยามลงก็เลี้ยงเดือน6นี่เดือน
ตอนลงหน้า
ค่ะ
6ก็เลี้ยงเดือน12เฮาขึ้น
อืม
ปีใหม่เฮาก็เลี้ยงเพิ่นนะเพิ่นรักษาอยู่แถว้นี้ว่าซั่นจ้ะ
โอ แม่นบ่ลุง
เมื่อคืนก่อนนี่พัด ฝันมาอ้วนอยู่เถียงเพิ่นนี่อันไปบายมอเตอร์ไซค์เพิ่น
ค่ะ
หันมาหันได้มาเบิ่งว่าเด็กตัวใดมอเตอร์ไซค์น่ะ
ค่ะ ค่ะ
คันฝันเกี่ยวกับเถียงนี่สิออก16เถียงหลังนี่
โอ้เคยฝันเกี่ยวมาแล้ว
โอ้ยถือหลายเทื่ออะไรกับเพิ่นนี่
เอ้า บ่เจ้าค่อยฝัน
คือ ฝันนี่
ค่ะ
เนี่ยมาเลี้ยงเพิ่นมื้อเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ไปเอิ้นมา
อืม
ต้มไก่เต่าไหไก่โต ของส้มของหวานได้เลี้ยงเพิ่นนี่
ค่ะ
บ่แม่นของอันใด
เลี้ยงอย่างดีเลย
เฮ็ดอย่างดีแต่ก่อนนี่มัน สิมีโพนใหญ่อยู่นี่
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์หายได้นี่
ค่ะ
นู่นอันนี้ว่าซั่นจ้ะ
เพิ่นรักสมรักษาอยู่ภายในแถวนี้
รักสมรักษาภายในแถวนี้
เขาเอิ้นเพิ่นว่าจั่งใดนี่อั่นลุง
จำชื่อบ่ได้
เขาเอิ้นเพิ่นว่าจั่งใดนี่สิได้เว้าถูก
ยังไงหนูพัด
เพิ่นมีชื่ออยู่
ล งซื้อมีเดี๋ยวหมอลำใจไปถามหมอลำใจ
เอิ้น เอิ้นปู่คือเอิ้นย่า
เอิ้นปู่เดี๋ยวปู่หลวงพ่อ
โอ้ บ่แม่นคันซั้นก็สิได้ว่าลูกอันคือซุมหนูไกลไปไกลมาสิได้เอิ้นใส่เพิ่นเด้
ลูกหลาน ญาติโยมเพิ่น
บ่
ลูกหลานเพิ่น
ซุมหนูก็ไกลไปไกลมาก็สิได้เอิ้นถึงตัวลุงแม่นบ่ลุงว่า
แม่นอยู่ต้องไปถามหมอลำใจ
ฮะ
หลงชื่อยังวะ
โอ
หลงชื่อเพิ่
้
แต่เพิ่นมีชื่ออยู่เนาะครับ
นนะ เพิ่นมีนะมีชื่อ
โอ้เพิ่นให้โชคอยู่เรื่อยแม่นบ่
ให้ว่าเศร้าเดี๋ยวให้โศกเดือยนะ
บ่ เจ้าของที่เพิ่นถูกบ่ล่ะ
ถือคือกันเนาะ
บ่ โอ้
ของที่เพิ่นก็ถือคือกัน
โอ้มื้อแลงก็คอยมาขอตัวเลขโชคลาภ
อ่ะอันนี้ก็ลุงเพิ่นก็พา
ไปถามหมอลำใจเด้อนะถ้าขี่รถไป
บ่
ครับ
บ่
ถามหมอลำใจแต่ว่าเบอร์โทรเฮาบ่มีนะ
บ่ ก็มื้อนี้อาจจะบ่สะดวกก็คือมื้อหน้าก็อาจจะเป็นได้
คือ เมื่อวานเพิ่นก็หนีสงสัยไปขายถุงเฒ่าบ่ได้
เดี๋ยวมื้อ
ลง
ไปตลาดนัดเลยบ่ครับ
หน้า
ฮะ
มันไปตลาดนัด
เดี๋ยวจั่งใดจั่งอันหันเฮาบ่ได้มาก็ให้ลุงเพิ่นซื้อน้ำซื้อหยังมาอันไว้เพิ่นก็ได้
บ่ บ่เป็นหยังว่าแต่ขอให้มีสุข
ค่ะ
สิมาเลี้ยงเองนะ
ค่ะก็สรุปนะคะตอนเย็นนะคะก็เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะไป ขอตัวเลขโชคลาภกับพญาบึ้งนะคะท่านผู้ชมก็พอดีคุณลุงนะคะก็มีลุงหลุนมีโชคลาภมา บ่อยมากนะคะวันนี้ก็เลยลุงก็เลยจะอาสาพาไปขอโชคลาภพญาบึ้งให้กับแฟนคลับแฟนช่องของเรานะคะเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมรอติดตามนะคะตอนเย็นนี้นะคะ ก็ ตัวเลขที่คุณลุงฝันนะคะฝันเกี่ยวกับความฝัน ก็เกี่ยวกับเห็นงูนะคะแล้วก็อีหยังก็ลุงมาจะได้ก่อน
งูสิง
งูสิง
รถเหยียบ
รถเหยียบงูสิง
อยู่โพน
อยู่โพน ตีเป็นตัวเลขก็คือ 44 ได้ลุงวางเมื่อกี้นะคะ
44
เป็นตัวเลข 44 ที่คุณลุงตีตัวเลขโชคลาภมานะคะ แต่ว่าตอนเย็นนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคลาภจากพญาบึ้งนะคะ ซึ่งรูนี้นะคะ หันไปทางทิศตะวันออกเนาะลุงเนาะ
แม่น
หันไปทางทิศตะวันออก
ปีละ
ฮะ
ฮู้นี่อยู่มาได้เป็นปีแล้ววะ
รูนี้เห็นมาเป็นปีคือปี เมื่อกี้จะบอกว่า2 ปี
เออ ปีกว่าพุ่นเอาวะ
ปีกว่าเกือบ2 ปีวะ
แม่น
โอ้ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเจ๊ตังก็ไม่ได้ถ่ายคลิปก็เลยไม่ได้ถามมาวันนี้ก็เลยถามลุงบอกว่ามีนะคะ ก็เลยเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมนะคะ ก็รอติดตามแล้วกันว่าตอนเย็นนะคะ เราจะไปเอาตัวเลขโชคลาภแล้วก็ท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
มา
เอาไปปะปะ
ไปใส่นี่ป้าบุญธรรม
วันนี้จะพาไปเอาเลขกับพญาบึ้ง พญาบึ้งดอนมดแดง เป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม โอ้ยแม่ลืมเทียนแน่เทียนไง
ไปเอาดิ
โอ้ย
เดินไปเอาสิ ใครบอกให้ลืม
ตายละ
ไม่มีเทียนได้ไงอ่ะ
บอมมันไปแค่เอาไปซองตอนไหนตอนนั้นเขาก็ออกมาเลยเขาจุดเทียนแล้วเขาออกมาเลยดิเขาไม่ได้เฝ้าทันดิก็ทันบอก
ไปค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็จะตามคุณป้าติ๊กนะคะ ไปขอตัวเลขจากพญาบึ้งเนาะป้าติ๊กเนาะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันแรม8ค่ำ
เฮาอยู่ดอนมดแดงเด้อ ดอนมดแดง ตอนนี้อันสถานที่ภูมิเจ้าที่เป็นจะได้ป่าบอกให้ฟังหน่อยภูมิเจ้าที่เฮา
ผู้ยางข้างหน้าสองคนกับเป็นพี่สาวกับพี่เขยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณป้าเป็นคนขอเด้อคุณลุง
คุณป้าติดกับคุณลุงหลุน
เขาพูดนี่เขาเจ้านี่บ่
บ่เอาพุ่นเอาพุ่น
เอาพุ่นเออเอาพุ่นเลย
เอาตัวพุ่นละมันจังอันนั้น
อยู่ไกลพุ่มเจ้าที่พอเออคนจังสือให้ ตัวเด็ดตัวเด่นขอพุ่มเจ้าที่โอ้ยพุ่มเจ้าที่เอ้ยลูกหลานมาเลยมาลบดูเด้อลูกหลานมาขอโชคลาภ
ตรงนี้
พุ่ม
วันนี้นะคะก็เป็นวัน8ค่ำเนาะป้า8ค่ำเนาะป้า
8 ค่ำเดือน
แรม8ค่ำเดือน3วันนี้นะคะสำหรับใครที่ตามหาตัวเลขโชคลาภของพญาบึ้งวันนี้เรามาแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ แล้วก็หันไปทางทิศตะวันออก รูใหญ่มากนะคะ ก็มาสำรวจพื้นที่ดูแล้ว คุณลุงบอกว่าเห็นมาจะ2 ปีแล้วนะคะ รูนี้ไม่หนีไปไหนนะคะ ภูมิเจ้าที่ก็แรงอยู่ อันนี้ลูก บ่ได้มาลบหลู่เด้อขอพรโชคลาภ นี่ค่ะ
ไม่ใช่เอาใช่เอาใช่เอา โอ้นี่บอก
ไขออกสิ
คอยจะตีนั่ง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้ถ่ายคลิปซะก่อน
โอ้
เออนางจะโอ้ยลืมไอเซียนเอาศาสตร์มา
หรือบ่เป็นหยังโอ้
เฮาต้องมานั่งไล่สดอยู่นี่แม่ซะก่อน
เพิ่นบ่อันนั้นดอกเพิ่นบ่มักสาบ
บ่แม่นเฮานี่แม่นาง
อืมมันพ้นที่ตกปกครอง ธรรมดามันอันนี้บ่ เออ
อย่าเฝ้าเฮ็ดเพราะว่าถาเพิ่นทายก่อนป้า
หาเพิ่นเจ้าค่ะ พอกินข้าวแล้ว
โอ้ หมูหากินบ่กิน
กินซะก่อนบ่เป็นหยังบ่เฝ้าดอก
ข้าว ข้าวลุงพล
ลืมบอกแล้วเอาศาสตร์อยู่หลังรถมาเฮาก็เปิดไฟแล้วก็เฮาก็ไล่สดแหม เฮาก็นั่งถ่าอยู่ศาสตร์มันขึ้นมาเข้าเดียวเด้
บ่
ว้ายบ่ข่อยเฮ็ดนั่นท่านผู้ชมนะคะ นั่นขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ว้ายปฏิเสธเสียงดัง
สามตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่งอีดีน่ะตังอยู่บ้านนี้
ว้าว
สามตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่ง
ว้าย ขึ้นมาจริงๆด้วย
โอ้ยอย่าปากนะ สามตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่ง
ขึ้นมาอีหลีแม่
เออป้าบานเฮาถึงเวลายัง
พอหรือยัง ฮะถึงเวลาหรือยัง
ถึงแล้วนั่นสามตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยว ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นมาแล้วโอเคโอเค ไป
นั่นเห็นว่าสามตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่ง
ถ้างั้นเราไปดูดีกว่าเนาะ
<laughs> พอสามตัว
พญาบึ้งเอาขึ้นมาแล้วนะครับ
เออสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลย
สามใบก็ได้
พ่อให้คุณป้าเป็นคนเปิด
ขอสามใบได้สามใบเดี๋ยวจะเลี่ยงให้ดู นี่เนี่ยอันนี้ใบแรกเลยเดี๋ยว
ไหนใบไหนขึ้นมาไม่ได้
นี่อยู่ไกลที่สุดคือใบแรก
โอ้ยไปที่สุดขึ้นนี่นะ
แมนใบ
นี่นี่อ้าว
นี่ไกลที่สุด เอาเปิด
เปิดแล้วขึ้นมาแล้ว
เพิ่นเอาขึ้นมาบ่นะ
เลขหยัง กลับด้าน
สี่
ฮะ
หันหน่อย
หันไม่พี่
โอ้ <laughs> ผมจังดัง
เป็นเลขยัง
เขียนเลขไทย
โอ้เด็กไทยเด็กซีเด้อ
เป็นเลขสี่
ไหนโชว์ใส่กล้องให้หน่อย
เลขสองสี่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 
อย่าไปก้มไก่ได้มืออย่าไปไก่
เป็นเลขสี่
มือเพิ่น
ตัวแรกเป็นเลขสี่นะครับท่านผู้ชม เป็นเลขไทยบ่เนี่ย
เด็กไทย
เอเลขไทยมันจึงเห็นชัดเจนนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็ คุณป้าติกขอนะคะเป็นเลขตัวแรก
เลขสี่
เลข4นะคะก็เป็นเลขไทยนะคะ
เอาอีกเอาอีกแม่
เอาวางไว้นี่ก่อน
เป็นเลขสี่นะครับ
ตัวนี้วะ
วางไว้นี่วางไว้นี่
เอาตัวนี้
เดี๋ยว
เอา
อ่ะ
ตัว
ขอดูหน่อยนี่เป็นเลขสี่
เอาเปิดขึ้นมาแม่
โอเคเป็นเลขสี่
อ้าว
ตัวที่สองแผ่นอยู่ไกล
ที่สอง
ไปดีมือไปไก่ปาก
ตัวที่สองเลข
เลขห้า เลขหก
ไม่ใช่เลขหกใช่ไหม
ตัวที่สองเป็นเลขหก
เลขหกค่ะ เลขหกป่ะ
เลขหก หกเนาะ
เดี๋ยวหันให้ท่านผู้ชมดูก่อน
อ่า
อันนี้ตัวที่สองก็เป็นเลขหกนะคะ
เอาอีกนี่
ขอเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเด้อนี่เด้อ
อันนี้เป็น
เป็นเลขหกไทยนะครับเป็นเลขหกไทย
เดี๋ยวจะฟ้าว
ไปฝ่าเอานี่จากนี้
เดี๋ยวเรียงก่อนใจเย็นๆให้ท่านผู้ชมดูก่อน อันนี้ก็เป็นเลขหกเลขสี่เลขหกนะคะ
สี่ และหกนะครับ
ทีนี้ก็ตัวที่สาม
นี้เลขเก้าใช่ไหมนี่
เลขเก้า
อืม
เลข
ไหน
นี่ไง
โอ้ยเลขเก่า
โอ้ยงามหาย
เจ๊ตังเขียนบ่งามหรอกท่านผู้ชม
เป็นเลขเก้านะครับเป็นเลขเก้า
เลขเก้า
เป็นเลขเก้าโอ้469งามอยู่เด้อ
สี่หกเก้าอ่ะ <laughs>
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขจากดอนมดแดงนะคะพญาบึ้งจากดอนมดแดงนะคะ ก็ได้ตัวเลข469 469นะคะ ก็เป็นคืนวันพระนะคะ ท่านผู้ชม คืนวันพระนะคะ แรม8ค่ำนะคะ ท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจ๊ตังนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ